เมื่อแผ่นดินชายทะเลภาคตะวันออกต้องร้อนระอุจากเหล่าคนเถื่อน นาวิกโยธินหนุ่มต้องออกตามล่าตามล้างเหล่าทุรชนบนเส้นทางนอกกฎหมาย อินทรีบูรพาตำนานทะเลสีเลือด อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยันศักดิ์ไธสง ตอนที่ 27 ขอพูดธุระกับคุณนุชนาถสักครู่ครับต้นสายแจ้งเหตุขอโทษขอทราบนามด้วยครับผมจะได้เรียนเธอทราบชื่อสุรศักดิ์เจียประสิทธิผลครับครั้งนี้น้ำมนต์ผินหน้าไปทางหญิงสาวความหูโทรศัพท์ลงแล้วบอกพอได้ยิน เสี่ยเล็กลูกชายเม้งจ่ายขอคุยกับคุณ สาวเจ้าคิ้วขมวดกระพริบตาปริบๆก่อนแบมือรับกระบอกหูโทรศัพท์ไปถือค้างอีกพักหนึ่งจึงแจ้งนามซุ้มเสียงปกติ ดิฉันนุชนาถค่ะต้นสายแผดเสียงหัวเราะใส่มาตามสายจนหญิงสาวขมวดคิ้วมุนทนฟังจนเสียงนั้นจางหายไปก็สวนคำเอาบ้าง คุณจะหัวเราะหรือพูดธุระกันคะ นะดุอย่างกับพ่อหญิงสาวไม่ลดละถ้าคุณไม่สุภาพดิฉันจะวางหูเดี๋ยวนี้นะขอโทษครับพูดธุระของคุณเถอะ คุณนุชนาถทราบหรือยังว่าคนที่พ่อคุณสั่งเก็บอีกรายรอดตายแล้วเอ๊ะคุณหมายถึงใครกันทนายพลไงครับตกใจไหมคุณเข้าใจผิดทั้งหมดนะเรื่องทนายพลนะผมไม่สนใจผมอยากรู้เรื่องพ่อผมแล้วยังไงคะประกันตัวคุณพ่อคุณออกมาเคลียร์กับผมยังลูกผู้ชายนี่คุณขู่ผู้หญิงเหรอนุชนาถแหวใส่ผมแค่ต้องการความจริงและความยุติธรรมครับงั้นก็เจอกันที่ศาลดีกว่าค่ะจบคำหญิงสาววางกระบอกหูโทรศัพท์คืนแท่นดังโครม น้ำมนต์กาดำดับบุหรี่ในมือนั่งสงบนิ่งให้นายหญิงพักอารมณ์ว้าวุ่นเมื่อครู่อึดใจนุชนาถพระคุ้มอยู่เผยคำโต้ตอบแก่เขาเสียงไม่วายสั่น เขาจะให้นุชประกันตัวคุณพ่อไปเคลียร์เรื่องทั้งหมดกับหาว่าทนายพลก็ถูกคุณพ่อสั่งเก็บอีกรายแต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วดีครับที่รอดตายนี่กรรมทนายพลยังมีอีกมากและจะเป็นประโยชน์ทางคดีกับผู้ใหญ่ด้วยครับ นุชนาถไม่ต่อคำพลางเหลือบดูนาฬิกาบนข้อมือซ้ายริมฝีปากบางเปิดคำเปลี่ยนเรื่องซุ้มเสียงจริงจัง เดี๋ยวนุชจะเอาอาหารไปส่งให้คุณพ่อกับป้าตู่เพื่อขอความเห็นท่านในเรื่องจดหมายของเอกวิทย์คุณจะฝากบอกอะไรท่านไหมน้ำมนต์ยิ้มชื่นแล้วบอกเสียงนุ่ม เรียนท่านว่าผมยังรักเคารพท่านเสมอครับและที่ไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับคุณนุชด้วยเพราะต้องไปค้นหาปืน2กระบอกประกอบคดีทนายพลบงการฆ่าคุณนิพนธ์กับรองสารวัตรประจันพร้อมพวกที่เมืองชนซึ่งเกี่ยวพันกับเอกวิทย์และตัวท่านด้วยครับแค่นี้เหรอคะสำหรับท่านรบกวนเท่านี้ครับส่วนกับคุณนุชเองผมก็มีเรื่องอยากบอกครับเขาทิ้งคำท่อนท้ายแลจริงจังหญิงสาวกล่าวเสียงกังวานหน้าสวยบึ้งตึงตาเขียวปัด พูดมาเถอะแต่พูดให้ดีก็แล้วกันโธ่หนุ่มครวญตาละห้อยเอ๊ะสาวเจ้าขึ้นเสียงจะพูดก็พูดสิก็คุณเล่นขู่นี่จะพูดหรือไม่พูดนุชจะไปแล้วนะป่านนี้ประตูคอยที่รถแล้วน้ำมนต์หัวเราะไม่มีเสียงอ้อมแอมบอก ผมอยากเตือนให้คุณนุชอย่าได้ประมาทศัตรูเท่านั้นแหละครับสาวเจ้าตาใสยิ้มหลารับคำหนุ่มนุ่มนวลขอบคุณค่ะเอาละนุชรบกวนเท่านี้แหละค่ะ ชายหนุ่มกระพริบตาไปมาแวบหนึ่งแล้วลุกเดินไปเปิดประตูห้องออกไปด้วยท่าทางซึมเศร้าถนัดใจรับร่างหนุ่มสาวสวยเปิดปากหัวเราะคิกคักอย่างเบิกบานอารมณ์ ท่ามกลางศึกสายเลือดของสามผู้ยิ่งใหญ่เมืองกวีเอกดำเนินไปอย่างเหี้ยมเกรียมและท้าทายกฎหมายบ้านเมืองจนเป็นข่าวเกลียวกราวในหน้าหนังสือพิมพ์ได้ก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในระดับชาติอย่างกว้างขวาง หนังสือพิมพ์และทีวีทำสกู๊ปข่าวเบื้องหลังการล่าสังหารที่อุบัติขึ้นหลายทัศนะแง่มุมแต่จากรายงานข่าวเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนจากหน่วยหนึ่งที่กรมตำรวจสั่งให้เข้าร่วมสืบสวนคดีฆ่าเสี่ยเม้งจ่ายและทนายพลรายล่าสุดพบประเด็นสังหารมาจากแร่เถื่อนที่กลุ่มเจ้าพ่อตกลงกันไม่ได้อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นสื่อมวลชนได้สรุปไว้อย่างกระทัดรัดว่าชลบุรีกับระยองเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลตะวันออกที่อุดมไปด้วยผลประโยชน์ทั้งจากทรัพยากรธรรมชาติและสินค้าหนีภาษีอันเป็นขุมทรัพย์มหาศาลจึงเป็นแหล่งซื้อขายอาวุธปืนสงครามได้โดยง่ายนักเลงอันธพาลหรือมือปืนรับจ้างสามารถดำรงอยู่ทั้งด้วยการรับจ้างฆ่าและขยับเข้าไปเป็นบริวารผู้มีอิทธิพลผู้กว้างขวางที่มีฉากหลังเป็นเจ้าของธุรกิจเถื่อนและไม้เถื่อน ยิ่งผู้มีอิทธิพลแผ่ขยายบารมีออกไปเท่าใดก็สามารถดึงดูดกลไกของรัฐทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายปกครองตำรวจทหารตลอดถึงกระบวนการยุติธรรมให้เป็นเครื่องมือได้ตราบที่ยังไม่มีประการใดสามารถต้านกระแสเงินที่ผู้ทรงอิทธิพลโถมเข้าใส่ไม่อั้น สิ่งนี้น้ำมนต์กาดำนั่งตรองอยู่ที่ระเบียงบังกะโลที่พักโดยความเสียดายบรรยากาศเมืองอุตสาหกรรมซึ่งต้องพลอยได้รับผลกระทบให้นักธุรกิจลังเลต่อการลงทุนเป็นอย่างยิ่งเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่กำลังทำรายได้เข้าประเทศอย่างเป็นกอบเป็นกำนั้นยิ่งเสียหายใหญ่หลวง เวลาต่อมาหนุ่มหน้าเข้มเริ่มเคลื่อนไหวเมื่อปรากฏสองหนุ่มฉกรรจ์นาวิกโยธินสำเริงกับทองก้อนดิ่งมาหาสีหน้าไม่สู้ดีนักจึงถามแทนการทักทายมีข่าวใหม่เหรอทั้งสองหนุ่มก้าวขึ้นบันไดไม่ทันสุดขั้นสำเริงรายงานแทนเพื่อน วันนี้ญาติทนายพลเข้าร้องเรียนท่านผู้ว่าแจ้งว่าลูกเมียทนายพลหายไปจากบ้านหลายวันแล้วก่อนทนายพลถูกลอบยิงด้วยครับตอนนี้กองปราบยกกำลังเข้าไปตรวจค้นเหมืองตำรวจสงสัยถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ น้ำมนต์ขมวดคิ้วมุ่นแล้วบอกลูกทีมสั้นๆนั่งก่อนเพิ่มอีกเหตุจนได้สองจ่าทรุดลงนั่งอย่างเก้าอี้ทองก้อนกล่าวเสริมเชิงรายงานอีกเรื่อง เสี่ยเล็กรับศพพ่อเตรียมไปทำพิธีที่บ้านฉางแล้วนะครับแขกเหรื่อไปร่วมงานกันแน่นบ้านมีการระดมมือปืนจากเมืองแพร่กับเมืองเพชรไปสมทบกันที่บ้านเสี่ยเล็กตอนนี้จ่าเลี้ยงกับจ่ากล้องพยายามตามดูความเคลื่อนไหวอยู่ทุกระยะครับ น้ำมนต์ปิดปากสนิทแน่นตะวันยามสายทอแสงจ้าเริงจุดบุหรี่สูบทองก้อนขยับร่างชวัดมือไปดึงเอกสารอันเป็นจดหมายของเอกวิทย์ที่ตนไปซีร็อกซ์ไว้10ชุดวางลงบนโต๊ะแล้วกล่าวอีกประโยค มีกลุ่มคนเคลื่อนไหวโปรยใบปลิวทั่วเมืองจนใกล้สว่างโจมตีผู้ใหญ่เปลวว่าอยู่เบื้องหลังลอบฆ่าทนายพลด้วยครับรู้ไหมเป็นกลุ่มไหนไม่แน่ใจครับแต่คนในตลาดคาดว่าเป็นลูกน้องเม้งจ่ายมันต้องการอะไรของมันกันแน่หัวหน้าทีมบ่นพึม ผมมองเป็นแผนทำลายศรัทธาชาวบ้านที่มีต่อผู้ใหญ่เปลวครับ น้ำมนต์ผงกศีรษะเห็นด้วยกับประเด็นที่ลูกน้องกล่าวทั้งนี้ด้วยผู้ใหญ่เปลวพระคุ้มอยู่มีฐานมวลชนที่แกเข้าไปช่วยเหลือเกือบทุกระดับอาชีพไม่เคยมีชาวบ้านรายใดกลุ่มใดหรือชุมชนไหนในจังหวัดระยองที่บากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เปลวแล้วผิดหวัง ทว่ายามนี้ท่ามกลางยุทธการล้างหนี้เลือดและชีวิตยังอึมครึมหากมีมือที่สามสร้างสถานการณ์ยั่วยุให้เกิดความเข้าใจผิดไปยิ่งกว่านี้ทุกฝ่ายจะตกที่นั่งลำบาก ดังกล่าวแล้วน้ำมนต์จึงไม่ละเลยที่จะคิดและตั้งข้อสังเกตไว้ในใจสักครู่หนึ่งจึงเอื้อมมือไปหยิบเอกสารสำคัญบนโต๊ะที่ซีร็อกซ์ไว้อ่านคร่าวๆทองก้อนจ่าร่างเตี้ยล่ำผิวคล้ำหันไปมองหน้าจ่าสำเริงพยักหน้าให้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเริงดึงสายตาไปทางชายหนุ่มซึ่งจับตาอยู่กับเอกสารแต่ละชิ้นแล้วถามไม่ดังนัก หัวหน้าจะไปตามรอยไอ้เลี่ยมวันนี้ใช่ไหมครับ ไปเอาปืน M16 ทั้งสองกระบอกที่เอกวิทย์ระบุในจดหมายนั้นก่อนจากนั้นค่อยตามรอยมันครับผู้การสั่งอะไรถึงผมบ้างหรือเปล่าน้ำมนต์เปลี่ยนเรื่องเปล่าครับถ้างั้นไปเถอะสายแล้วป่านนี้คุณนุชเข้าเยี่ยมคุณพ่อแล้วจบคำน้ำมนต์ลุกขึ้นก้าวเข้าไปในห้องคว้าแจ็คเก็ตยีนขึ้นสวมทับร่างแล้วค่อยกลับออกไปปิดประตูห้องดังเดิม 9:30 น.ฟ้าสวยแดดใสลมทะเลพัดอู้เสียงคลื่นซัดหาดดังสู้ซ่าไม่รู้หยุดหย่อนจี๊ปเล็กสีเทาเข้มหมุนวงล้อออกจากประตูใหญ่เคหาผู้ใหญ่บ้านคนดังเคลื่อนสู่ท่าเรือเพไม่รีบร้อนนักบนรถหนุ่มฉกรรจ์3คนนั่งสงบนิ่งก่อนถึงแยกท่าเรือเพโชเฟอร์หันมาถามผู้นั่งเคียงข้าง ไปบ้านเมียเอกวิทย์ที่บ้านวังหินเลยเหรอครับหัวหน้าจ่าสองคนทานข้าวมาหรือยัง จ่าเริงผู้ทำหน้าที่โชเฟอร์ชะลอความเร็วลงสายตามองร้านอาหารที่ไม่พลุกพล่านจนเหมาะใจก็เสือกหัวรถเข้าไปเทียบยังร้านอาหารริมวิถี ไล่ๆกันโตโยต้าเก๋งสีน้ำเงินคันหนึ่งเคลื่อนเข้าเทียบในเก๋งนั่งไว้ด้วยชายฉกรรจ์4นายนายหนึ่งร่างใหญ่ผมหยิกฟูผิวเหลืองจับตาอยู่ที่3หนุ่มขณะเดินเข้าไปในร้านแล้วดึงสายตากลับมามองรถจี๊ปเล็กสีเทาเข้มเขม็ง โชเฟอร์เก๋งเห็นหนุ่มร่างใหญ่ผมหยิกฟูไม่ยอมผลักประตูรถเปิดออกไปเลยถามทันที เฮียเลี้ยงเห็นอะไรล่ะครับ รถจี๊ปนั่นมันของผู้ใหญ่เปลวนี่หว่าเลี้ยงหรือเฮียเลี้ยงตามที่สมุนเรียกขานมือขวาของนายสุรศรีเจียประสิทธิผลผู้วายชนบัดนี้ขึ้นตรงต่อเสี่ยเล็กโปรโมเตอร์มวยชื่อดังลูกชายคนเดียวของนายสุรศรีหรือเม้งจ่ายพยายามทบทวนความจำครู่เดียวแล้วยืนยันซ้ำ กูว่าใช่รถผู้ใหญ่เปลวแล้วเฮียเอาไงครับหนึ่งในสองหนุ่มฉกรรจ์ที่นั่งเบาะหลังสอดกระซิบ ไม่ใช่ลูกสาวมันเป็นพวกขี้ข้ามันวะเลี้ยงบอกเสียงเข้มหาเรื่องลวนมันแก้เปรี้ยวตีนสักยกก็สวยนะโชเฟอร์เครื่องร้อนด้วยเจ็บแค้นแทนเจ้านายเลี้ยงกัดฟันกรอดในตาหยีเล็กคล้ายในตาปลาดุกเบิกวาวสูดหายใจลึกพลางผินหน้าไปทางสองชายด้านหลังแล้วเค้นคำถามห้วนๆมึงสองคนเปรี้ยวตีนไหมวะโถถามได้เฮียอย่างนั้นไปเลี้ยงลงมติใจฉับพลัน ประตูเก๋งทั้งสี่บานถูกผลักเปิดสี่ชายฉกรรจ์แต่งกายรัดกุมก้าวลงจากรถเสียงประตูรถเก๋งถูกผลักปิดดังปึงปังท่ามกลางตะวันร้อนฉ่ากลุ่มชายฉกรรจ์พากันเดินเข้าไปในร้านด้วยท่าทีปกติบริกรหญิงหน้าตาน่ารักวัยไม่เกิน20ปีนางเดียวละจากแขกโต๊ะแรกเข้าไปเสนอบริการเลี้ยงบุ้ยหน้าไปทางลูกน้องแล้วบอกเสียงดัง ใครจะกินอะไรสั่งเอาเว้ยโชเฟอร์เก๋งหุ่นทรงสันทัดชายตาไปยังโต๊ะฝั่งตรงข้ามเห็นว่าฝ่ายตนถูกลอบมองอยู่ก่อนแล้วก็เลยสั่งสินค้าให้ผิดเวลาชาวบ้านเสียงดังลั่นขอเหล้ากลมหนึ่งหนูเอาที่กินแล้วเมาไล่เตะคนได้มานะส่วนกับแกล้มเอาที่แสบๆมา 3-4 อย่างก็พอ สาวเสิร์ฟรับฟังสินค้าที่แขกสั่งด้วยอาการงุนงงยิ้มราวอมบรเพชรไว้ในปากสามหนุ่มที่เข้าไปก่อนได้ยินชัดเจนแต่เจอสายตาหนุ่มหน้าเข้มปรามไว้ต่างจึงวางเฉยทำไม่รับรู้ดินฟ้าจนสาวเสิร์ฟนำน้ำแข็งน้ำดื่มมาเสิร์ฟ เวลาผ่านไปสุราอาหารถูกทยอยยกนำเสิร์ฟยังโต๊ะลูกค้าสามหนุ่มซึ่งไม่ได้เสพสุราเริ่มลงมือบำรุงกระเพาะตนเองหลายครั้งที่สี่หนุ่มโต๊ะสุราจ้องมองสามหนุ่มแล้วซุบซิบกันหนุ่มหน้าเข้มบอกแก่สองหนุ่มร่วมโต๊ะเบาแผ่ว ลูกน้องเม้งจ่ายทั้งนั้นระวังตัวด้วย ช่วงเวลาดื่มกินต่างฝ่ายไม่ได้แสดงกิริยาหรือวาจาให้เกิดแรงยั่วยุเฉพาะหนุ่มหน้าเข้มน้ำมนต์กาดำรีบตักข้าวปลาอาหารบรรจุลงกระเพาะจนหมดจานก็รวบช้อนส้อมเป็นคนแรกขณะเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำเย็นเสียงจากโต๊ะสี่ชายโฟนขึ้นลอยๆหมดผู้ใหญ่สักคนหนึ่งไอ้พวกทำกลางในบ้านเพก็หัวหดเข้ากระดองกันหมด น้ำมนต์กระซิบกับพวกก่อนยกน้ำเย็นขึ้นดื่ม ให้ผมคนตัดสินใจนะ แล้วพอวางแก้วน้ำเย็นลงร่างสูงใหญ่ในกลุ่มสี่ชายลุกพรวดขึ้นยืนน้ำมนต์ชวัดตามองทั้งคู่ประสานตากันตรงๆเจ้าของหุ่นพิกัดไม่ต่ำกว่ามิดเดิลเวทผมหยิกฟูหน้าแดงก่ำเปิดปากหัวเราะจนบรรยากาศภายในร้านซึ่งมีลูกค้าอยู่สองโต๊ะเริ่มปะกันทางสายตา มนุษย์เรานั้นลองสอนศิลป์ปีนเกลียวกันแล้วเหตุเท่ากระผีก็เป็นชนวนวิวาทได้สุดแต่ผู้ใดจะเป็นฝ่ายเริ่มเรื่องนี้น้ำมนต์เข้าใจสถานะดีจึงบอกกับสองลูกน้อง เราควรหนีมัน